เบอร์แรงไปเจอมินนี่แหละครับก็ก็ดีใจครับผมดีใจเพราะว่าแบบพี่มินนี่อย่างเงี้ยเขาก็เป็นแบบว่าศิลปินระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยพอเราได้เจอเขาเรารู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเราก็เราก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้น
จริงๆวันนั้นเราเปิดจริงไม่บอกพี่หูโดงหูแดงไปหมดเลยอะไรเงี้ย
หูแดงเขินไหมก็เขินนะครับหมายความว่าเราเราไม่เคยเจอเขาอะไรอย่างเงี้ยเคยได้เคยฟังเพลงเขาไงแบบว่า Super Lady อะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แม้กระทั่งแบบว่า Queen Card อย่างเงี้ยครับผมก็ได้ฟังมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยพอได้เจอตัวจริงก็แบบพี่เขาน่ารักมากๆครับผมแล้วก็ได้ทำ challenge กันด้วยเล็กๆน้อยๆครับ
แล้วมีโอกาสได้พูดคุยกันว่ายังไงบ้าง
ก็ถามเขาว่าแบบว่าเป็นไงบ้างอยู่แบบอยู่มากี่แบบมาอยู่กี่วันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมก็แบบทั่วไปแหละครับไม่ได้ไม่ได้แบบว่าลงลึกอะไรมากมายครับ
ที่ตัวพีเองมีโอกาสได้ติดตามผลงานหรือชื่นชอบผลงานอะไรก็บ้าง
ก็ได้ได้ดูเป็นตัวเพลงของทาง G I-DLE เนี่ยแหละครับผมหลาย ๆ เพลงเลย แล้วก็ได้ได้มีโอกาสแบบติดตามแบบผ่านแบบโซเชียลต่าง ๆ ที่เวลาแฟนๆเขาถ่ายมาแล้วก็แชร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ได้มีโอกาสดูด้วยครับ
เห็นแบบว่ามีดองชงดองแชทกันเพื่ออะไร
ลองไลน์ลองไลน์
ใครดองไลน์อ่ะ
เออดองไลน์อะไรกันอ่ะ
พี่ดองไลน์มินนี่หรอพี่มินนี่หรอ
เขาดองไลน์หนูหนูดองดองไลน์เขานะ
คือทุกวันนี้หนูยังไม่รู้เลยพี่ว่าหนูดองไลน์อะไรใครไปบ้าง คือหนูก็คือเป็นคนไม่ค่อยแบบตอบอะไรอย่างเงี้ยครับสมมุติแบบเวลาเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็ลืมบ้างหรือมันก็แบบ คือทำอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ตอบไลน์อะไรใครเลยครับ
แฟนบอกว่าชอบตอนพีพีอยู่กับมินนี่เพราะว่าได้เห็นอีกมุมที่แบบเป็นมุมหล่อๆอะไรอย่างเงี้ย
มุมหล่อๆไม่มันก็มีแบบว่าหลายมุมไงคนเราก็ต้องมีหลายมิติอะไรอย่างเงี้ยหล่อบ้างสวยบ้างเศร้าบ้างสุขบ้างครับผมเซ็กซี่บ้าง
เขาไปออกรายการร้องร้องเพลงรายช่องพี่โตมา
ช่องพี่โตครับผมเป็นโนใน
เขาเป็นไงมาฮะเราต้องไปร้องสดๆกับเปียโนอย่างนั้น
กดดันนะครับกดดันมีการแบบว่าไปซ้อมก่อนแบบสองสามรอบเลยครับผมเพราะว่าแบบเหมือนพี่เองก็ติดตามพี่โตตั้งแต่แบบเด็ก ๆ แล้วตั้งแต่แบบอ่านปากของฉันนะว่ารักเธออะไรเงี้ยคือเราก็ได้ยินมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วแล้วพี่เขาก็ดังมากๆด้วยอะไรเงี้ยแล้วศิลปินแต่ละคนที่ไปออกช่องเขาอะไรเงี้ยก็เป็นศิลปินแบบรุ่นพี่ทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยที่ร้องเพลงเก่งๆครับผมก็รู้สึกว่าเออตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็กดดันนิดนึงแต่พอไปอะไรเงี้ยเจอทีมงานพี่ๆเขาเจอตัวพี่เขาเองอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าโอเคแบบเออสนุกมากๆ เหมือนแบบเราก็ได้อีกหนึ่งประสบการณ์ด้วยที่แบบเหมือนตัวเราเองก็ได้ไปร่วมทำงานกับศิลปินอีกท่านหนึ่งที่แบบที่เขามีความสามารถมากๆแล้วก็เก่งมากๆด้วยครับ
ตอนเขาติดต่อมาเนี่ยตอนที่เขาโทรมาโทรมาชวนว่าเออทีไปมาช่วยออกช่องเขาหน่อย
เหมือนตอนนั้นเจอกันเจอกันที่งานอีเวนต์ซึ่งอีเวนต์หนึ่งเนี่ยแหละครับผมแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยพี่พี่อยากมาไหมอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าได้สิพี่เดี๋ยวแบบพี่ทำเพลงใหม่เสร็จตอนนั้นยังทำเพลงไม่เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวทำเพลงใหม่เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวไปออกด้วยครับ
ทีนี้พอเป็นเวอร์ชันเปียโนเนี่ยมันต้องมีการปรับการร้องเปลี่ยนปรับปรับปรุงกัน
ก็มีนะครับจริงๆมีการซ้อมกับพี่โตก่อนด้วยก่อนก่อนที่จะแบบอัดจริงอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะได้ดูจังหวะกันด้วยพอมันเป็นเปียโนอย่างเงี้ยดนตรีมันก็คนละแบบอะไรเงี้ยวิธีการร้องก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปด้วยอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยการแบ่งท่อนหรือว่าเมโลดี้อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งคีย์ที่เราต้องเลือกกันอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ค่อนข้างยากครับ
ยากมากขึ้นขนาดไหนพี่
ก็ยากยากขึ้นก็ก็ยากอยู่พอสมควรนะครับผมเหมือนแบบว่าเหมือนตอนนั้นที่แบบพีได้มีโอกาสไปร้องกับวงออเคสตราอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยกับเปียโนเดี่ยวๆอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งด้วยครับ
ติดใจไหมครับแบบอยากเอามาใส่ในซิงเกิลใหม่อะไรอย่างนี้ไหม
ติดใจไหมก็ก็ก็น่าสนใจนะครับผมพี่ว่าก็เป็นแบบเป็นอีกกิมมิคหนึ่งที่ดีมากๆอะไรเงี้ยที่กับการร้องเพลงกับเปียโนหรือว่าจริงๆแบบถ้าจะมีแบบกีตาร์แบบอะคูสติกตัวเดียวอะไรเงี้ยก็น่าสนใจ
อย่างพี่กิ้งเขาเคยไปออกมาก่อน
พี่กินคือใครอ่ะพี่หนุ่ม เขากลับมาจากเมืองจีนเขาจำหนูได้ปะเนี่ย
อ่า
จะเปลี่ยนไปหรือเปล่า
อ่า
เราเห็นนะเราเห็นเขา
ที่ที่วันเขาเคยไปออกเราได้มีการถามเขาว่าเอ้ยเป็นยังไงต้องเตรียมตัวอะไรยังไงไปยังไง
ก็เราอยู่อยู่ใน process ที่เขาเต็มตัวตลอดแล้วครับผมจริงๆแบบทุกๆครั้งที่แบบได้ร่วมงานกันอะไรเงี้ยก็จะถามตลอดว่าแบบว่าเป็นไงซ้อมถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเขาก็ตั้งใจซ้อมมากครับช่วงที่เขาหายหายไปนี่ก็คือแบบอีเวนต์เสร็จไปซ้อมวันพักก็คือไม่ได้พักไปซ้อมอะไรเงี้ยคือแบบบิวกิ้นเขาก็ตั้งใจกับโปรเจกต์นี้มากๆครับผมแล้วก็เออยังมีอีกหลายๆเมืองเลยที่เขาจะไปด้วยครับ
อย่างความรู้สึกเราเป็นไงบ้างพอเราเห็นพอเราเห็นแบบว่าเขายิ่งใหญ่นะตอนนี้ยิ่งใหญ่
และมีโอกาสได้เห็นภาพแล้ว
โอ้ดีใจครับดีใจมากๆดีใจแทนเขาเลยแล้วก็รู้สึกภูมิใจเอ่อในตัวบิวกิ้นมากๆครับผมที่ที่มีคนรักเขาเยอะขนาดนั้นแล้วก็ดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆทุกคนให้การ
มาก
support เขาอย่างดีมากๆครับ
แต่เขาก็ไม่ลืมพีเนาะเขาบอกแฟน
เขาลืมแล้วหรือเปล่าพี่หนุ่ม
<laughs> ถึง
กลับมาเรียกบิวกิ้นน่ะจะหันหรือเปล่า
อ่า เขาเรียกว่า
อะไรคะ
เขาเรียกอะไร
ท่าน ท่านคุณท่าน
แต่เขาบอกว่าให้ทุกคนช่วยตะโกนเรียกพีพีเขาจะอัดคลิปมาให้พีดูนะ
อ๋อเหรอครับผมก็จริงๆเห็นเห็นแล้วในในเอ่อใน
เออ
X ใช่ไหมครับที่เขาแชร์กันครับ
เป็นไงบ้างพอ moment นั้นมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเขาก็ยังไม่ลืมเราแบบว่าเขาเคยทำงานมาด้วยกันอยู่มาด้วยกันตลอดเวลา
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบว่าเหมือนไปทุกที่อะไรเงี้ยเขายังนึกถึงเราเหมือนก็เหมือนกันครับผมเวลาแบบว่าสมมติมางานนี้อะไรเงี้ยมากับเลสพี่ก็ยังคิดถึงเขาอยู่ครับเพราะว่าแบบก็ปกติมาคู่กันตลอดไงครับเลส
แต่เสียงตะโกนแฟนคลับที่นั่นดังมากเลยนะ
ดังมากดังมากดีใจแทนเขาจริงๆครับผมแล้วก็แบบยิ่งใหญ่มากๆงานก็คือแบบโหคนแบบมากกว่าสามหมื่นคนเลยอย่างเงี้ยที่แบบรักเขาแล้วก็ไปให้การ support เขาผมดีใจดีใจแทนเขาจริงๆครับ
แต่เสียงเรียกพีพีก็ไม่เบาเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวพี่ก็อาจจะไปมั้ง
อ่า
เอออาจจะมีแบบขึ้นไปเซอร์ไพรส์เลยเรียกปุ๊บขึ้นปั๊บเลย
เมื่อไหร่อ่ะ
เออ
ก็เดี๋ยวรอติดตามครับผมจริงๆก็มี plan เหมือนกันครับว่าว่าเดี๋ยวจะไป ไม่รู้พูดไม่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม
แต่เห็นพลังความรักพีพีที่นั่นเป็นไงบ้างครับมีความรู้สึกของเราที่คนที่แบบอย่างเรียกคนเรียกเราแบบสุดเสียงมันเสียงดังเลย
จริงๆได้ได้มีโอกาสเห็นตั้งแต่ว่าเวลาไป music festival ต่างๆแล้วครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเออดีเราเราไม่คิดเหมือนกันเนาะหมายความว่าตัวพี่เองพี่ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวพี่เองจะเดินทางไปถึงตรงนั้นได้ที่จะแบบมีแฟนๆมาดูเราเป็นแบบเป็นหมื่นๆคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจมากกว่าครับผมที่แบบเหมือน เหมือนถึงเขาจะอยู่ไกลอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังเขายังให้การ support เราถ้าจริงๆตัวเราเองเราก็พยายามจะพัฒนาพยายามจะทำงานผลงานออกมาให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น push standard ตัวเองให้มันมากขึ้นมากขึ้นให้ ให้เหมือนเป็นการตอบแทนเขาแหละครับผมให้ให้แบบว่า return สิ่งนี้กลับไปเป็นความสุขให้กับพวกเขาครับ
อย่างพี่เคยคุยกับพี่ไหมว่าเราเคยมองภาพนี้ไว้ในการตัวเองไหมภาพที่แบบเคยเรียน
คือถามว่าเคยเคยเคยคิดไหมว่าจะจะไปไกลแบบว่าแบบมีแฟนๆเยอะขนาดนี้เอาจริงๆไม่เคยคิดครับผมพี่กับกินทั้งคู่ตั้งแต่แบบเริ่มแรกเลยที่รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เริ่มมาจากแบบว่าก็เป็นเด็กมัธยมธรรมดานี่แหละครับผมไปเรียนพิเศษแล้วไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแบบวันหนึ่งจะเดินทางมาถึงตรงนี้ได้แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆอย่างตัวพี่เองอย่างเงี้ยพี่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 ไม่คิดเลยว่าพี่รู้สึกว่าแบบเมื่อก่อนคือแบบเป็นคนขี้อายอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบไม่คิดมาก่อนเหมือนกันว่าแบบเออวันนี้จะแบบมีแฟนคลับที่รักเรามากทั้งคู่ทั้งสองคนครับผมมากขนาดนี้ครับ
มีโอกาสโทรไปแสดงความยินดีกับเขายัง
ได้ได้มีได้มีวิดีโอคอลไปครับผมก็ก็ไปยินดีกับเขาแล้วครับก็เห็นก็ก็ จบคอนเสิร์ตปุ๊บก็เมาเลย
<laughs> มาอะไร
เมาความสุขเออเมาความสุขครับผมที่ได้รับจากแฟน
บนเวทีเขาแบบลึกซึ้งคนเดียวตอนนั้นแบบส่งกำลังใจไหมมีแบบเขาคือจะร้องไห้อะไรแบบ
ๆเขาจะร้องไห้
เป็นกำลังใจไหมคะ
ก็ เขาคงดีใจมากๆแหละครับผมมันคือความแบบมันน่าจะเป็นน้ำตาแห่งความสุขมากกว่าครับเหมือนทุกๆครั้งเหมือนอย่างคอนเสิร์ตเดี่ยวที่เขาผ่านมาที่แบบคอนเสิร์ตเอ่อที่ Impact ครับผมก็พี่ว่าเขาคงดีใจมากๆแล้วเขาคงไม่คิดมาก่อนเหมือนกันเหมือนตัวเขาเองมันก็เหมือนเหมือนความฝันของเขาได้เป็นจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยในสิ่งที่เขาได้ฝันไว้ครับผมดีใจมากๆครับ
รู้สึกยังไงที่แบบว่าเราแบบว่าจับมือไปด้วยกันจับมือประสบความสำเร็จไปด้วยกันด้วย
ก็ ขอบคุณเขาแล้วกันครับขอบคุณเขาที่ที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่ทุกวันนี้ครับผมก็อยู่ด้วยกันมาแปดปีแล้วครับยังยังอยู่ด้วยกันคอย support คอยเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็มีอะไรก็คอยช่วยเหลือกันในทุกๆเรื่องแล้วเขาก็เขาก็ยังน่ารักกับพีเสมอครับในทุกๆเรื่องเลยคอยอย่างอย่างตอนที่คุณแม่ป่วยอะไรเงี้ยบิวกิ้นก็ช่วยเหลือเราเต็มที่หรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเขาก็ยังคิดถึงเราอยู่แบบคิดถึงพี่อยู่ตลอดอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจครับดีใจที่ได้มีโอกาสรู้จักเขาแล้วก็ขอบคุณเขาที่ยังอยู่ข้างกันแล้วก็คอย support กันตัวพี่เองพี่ก็จะอยู่คอยอยู่ข้างๆเขาแล้วก็คอย support เขาอยู่ตรงนี้เสมอครับ
แล้วเราจะได้เห็นภาพคอนเสิร์ตในปีแบบนั้นไหมได้ยังไงไหมคะ
ก็ก็รอรอดูใน plan แล้วกันครับผมก็ก็มีคุยกันอยู่คุยกันไว้บ้างแหละครับแต่ว่าก็เป็น phase ของทางบิวกิ้นก่อนก็ต่อจากนี้ก็เดี๋ยวถ้าจบลงปุ๊บก็เดี๋ยวจะรอประกาศแล้วกันครับ
ที่บอกว่า เนี่ยต้องมีน้องมาร์คคริส
น้องมาคริส น้องมาคริสเป็นเป็นความรัก
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเปิดประเด็นอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เป็นความรักเป็นเรื่องของรักแท้
อ่า
พี่เชื่อในเรื่องของบุพเพสันนิวาส
อ่า
มันเลยทำให้พี่ได้มาเจอกับมาคริส
เราจะเราจะได้มีโอกาสเห็นกันว่าเอ่อ ร่วมผลงานเพลงที่จะมีหรืออะไรเออกับมาร์คคริสตรงค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวพี่พูดตรงนี้เลยว่าพี่ยง
อ่าพี่ยก
ในฐานะที่พี่ก็รู้จักกับพี่ยงมานาน พี่จะต้องออกซิงเกิลคู่กับมาคริสเท่านั้น
อ่า
ไม่งั้นพี่จะซื้อบริษัททาดา
เอางั้นเลยเอางั้นเลย
และพี่จะเปลี่ยนชื่อเป็นดาทา
อ่า
ครับ
พี่เจก็พี่กับน้องเขามีความสนิทสนมกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ
ก็คุยกันครับคุยกันครับปกติเนี่ยนะครับเป็นพี่น้องกันแล้วก็สนิทกันเหมือนว่าพอเราได้มีโอกาสไปร่วมงานกับตั้งแต่ เจ็ดแปดเก้า Survival แล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องๆหลายคนก็น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยครับผมแล้วก็อย่างมาร์คคริสอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะมีแบบว่าอะไรหลายๆอย่างที่มันคล้ายกันมั้งเวลาแบบเหมือนเหมือนเราพูดแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันคลิกกันจังอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผมก็ก็เลยสนิทกับน้องมาร์คคริสด้วยน้องอโปอย่างเงี้ยก็สนิทด้วยครับผม
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมไปให้กำลังใจเดบิวต์ของอาโปนะคะกับทาง
เออ
ได้ครับ ก็เดี๋ยววันที่ สิบเก้า ใช่ไหมครับผม ฝากทุกคนมาให้กำลังใจน้องๆวง DICE ด้วยครับกำลังจะเดบิวต์กันครับผม ก็ยังไงก็ฝากไปให้กำลังใจด้วยครับ
ที่มีเรื่องวันก่อนเจเขาขิงว่าเขาแบบได้ใจเอบิเกล พูดถึงเราว่าเราต้องพยายามให้มากกว่านี้เพื่อได้ใจ
เพื่อให้ได้ใจอาบิเกล
อาเกลใช่
รอก่อนเถอะพี่เจฟ ศึกนี้มันไม่จบง่ายๆหรอก คิดหรอพี่เจอ๋อ
ได้
ลมพัด
ลงมา
ไม่เป็นไรลูกช่วยช่วยช่วยได้ได้อะไรลูก
ไม่ไม่เล่นละ รอให้พี่เจออาบิเกลก่อนเถอะ สักวันอาบิเกลจะต้องรักพี่
เราจะมีอะไรเป็นชนะใจน้องไหมคะ
เออ
อะไรนะครับ
เอาอะไรเป็นชนะใจน้อง
เอ่อวันนั้นน้องพูดถึงเรื่องของเอ่อไก่หรือไม่ก็จะช้างอะไรสักอย่างอยู่
เอาซื้อซื้อช้างให้
เจอกันแน่ตุ๊กตาช้าง
แต่วันนั้นเขามีร้องเพลงแบบ Baby Shark เรามีร้องเพลงอะไรข่มเขานิดนึงไหมเออ
เราร้องเพลงข่มอะไร เราจะร้องเพลงเสนอตัว
อ่า ใช่เราต้องเสนอ
เพราะเราจะขายของตรงนี้เลย
อ่ะเสนอเราเป็นไงบ้างตอนนี้ยอดทะลุล้านวิวไปเลย
ล้านวิวไปแล้ว
ดีใจครับ ดีใจมากๆ ก็เป็นซิงเกิลที่ สี่ ของพีครับผมที่ปล่อยมาผ่าน พี พี Krit Entertainment ครับ feedback ก็ค่อนข้างดีเลย แล้วก็มีคนมีคนมีคนไปเล่น challenge ใน TikTok เยอะแยะมากมายครับผม แล้วก็วิวก็ทะลุล้านวิวอย่างที่พี่หนุ่มบอกแล้วครับ
เขาบอกเขาบอกไปเร็วมาก success เร็วมากสำหรับ
ดีใจครับ ดีใจมากๆ เพราะว่าตั้งใจมากๆ จริง ๆ แบบดีใจแทนทีมงานมากกว่าครับผมทีมงานก็ตั้งใจกับโปรเจกต์นี้ไว้แบบเยอะมากๆครับ แล้วก็ feedback พอ feedback ที่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออก็รู้สึกหายเหนื่อยครับหายเหนื่อยแทนทีมงานด้วย
หายกดดันแล้วยังตอนแรกทีก็กังวลมากพอสมควร
เพราะกังวลเพราะว่าแบบเหมือนเราเราก็พยายามทำสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมพี่หนุ่มแบบอยากรู้ว่าแบบ feedback จะเป็นยังไงคนจะแบบเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบ feedback มันดีแฟนๆให้การตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกหายเหนื่อยครับ
มันมีไวรัลที่แบบพอเปิดเพลงขึ้นมาแล้วคนวิ่งออกมาวิ่งเป็นแบบ
ใช่เหมือนแฟนๆแบบไปทำโปรเจกต์กันครับผมแล้วก็แบบเหมือนเปิดเพลงรวมตัวกันมาเต้นอะไรอย่างงี้ก็ดีใจครับขอบคุณมากกว่าขอบคุณแฟนๆที่แบบเหมือนแบบตั้งใจ
ไม่ดีแล้ว
พี่ไม่พอใจหรอ
เขาอยากเต้น
อันนี้ช่องไหนอ่ะ
เขาอยากได้เสนอตัว
อันนี้พี่พี่จากช่องไหน
อ่าเพียงแค่ไหน
เตรียมที่จะเต้นเสนอตัวให้
พี่จะเต้นแล้วใช่ไหมมาเต้นด้วยกันตรงนี้เลย ครับผมนั่นนั่นแหละครับ ก็ดีใจขอบคุณครับ ขอบคุณแฟนๆมากกว่าครับ
อ่ะ ฝากผลงานเพลงอีกรอบค่ะเสนอตัว
ได้ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลใหม่ของพีนะครับเสนอตัวนะครับ ยังไปดู เอ็ม วี กันได้นะครับผมที่ YouTube Channel พี พี Krit Entertainment ครับ แล้วก็ฟังเพลงนี้ที่ Streaming ทุกช่องทางครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไปเล่น Challenge กันใน TikTok ครับ และสุดท้ายนะครับ ฝากด้วยครับ Lay Smile Your Way ยิ้มใน way คุณครับ
โอเคขอบคุณครับ